หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหามันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
โอ้สภาพมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังทางช่องวิทูร สายจ๊วดเพชรลำเพลินกับบรรยากาศอยู่ที่บ้าน ดุนเหลาครับ พี่น้องเฮาก็กำลัง ทยอยเข้ามาพี่น้อง อันนี้เอาเบิ่งบรรยากาศ แม่ค้าบ่หลายเด้อมื้อนี้แม่ค้าปลาหมึกหาบ่เห็นเลยครับ <laughs> แสดงสามทุ่มพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ เป็นบุญกฐินครับมื้อนี้ ทีมงานไลฟ์สด มื้อนี้เต็มอัพเลย
เต็ม steam หรือเปล่า
<laughs> เต็มสตรีม <laughs> ครับ
ด้านหน้านี่เต็ม steam ตามหาพี่อำนวยอย่างเดียวเลย
<laughs>
บรรยากาศตรงนี้
อืมครับ อันนี้บัตรสี่สิบบาทครับนี่อ่ะ ร่วม สมทบ ทุน ทำบุญ กฐินกับพี่น้องบ้าน
คุณกฐินกินเหล่าบ้านเมื่อว่า
ดุนเหลา <laughs> บ้านดุนเหลาบ้านดุนเหลาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพายางไปทางในครับ แสดงว่าบ้านเฮาเพิ่นเที่ยวดึก <laughs> สามทุ่ม เปิดงาน
บัตรละสี่สิบบาทเลย
สี่สิบบาท โอ้กำลังดีครับ ทีมงานครูน้อยพี่น้อง สี่สิบบาทครับ โอ้พี่น้องเขาก็สามัคคีกันแท้วัดดีเป็นทางการครับวันนี้ <laughs> เนี่ยสี่สิบบาทครับ นี่เด้อครับ อายูทูบเบอร์ไหม โอ้
มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยมาหอดมากินข้าวแล้วไปครับเนี่ย
ทีมงานครูน้อย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่
โอ้สายจวดอีหลีโลโซ
เบิ่งแต่พี่น้องอยู่นี่ล่ะเบิ่งกันนี่
<laughs>
นวลกันอยู่นอกแล้วเฮาบ่เนี่ยยูทูบเบอร์เฮาบ่เนี่ย
ครับ
นี่นะ
เดี๋ยวสิพาไปทางในจังได
กำลังเข้า
อ่านอนนอนตะเวนนะครับมื้ออื่นไปสองร้อยโลเด้อเจ้า
สามร้อยหมดแล้ว
สามร้อยโลเด้อเจ้า
แม่น
ไปทูตเจ้ามื้ออื่น
จักหน่อยก็สินอนดอกครับ
หนาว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 
เพราะว่า
หนาวแห้งหนาว
ผู้เป็นเป้าที่สุดก็คือพญทูตไล่สุดท้าย
<laughs>
ทั่วทั่วมักล่งเล่ากันเถอะ เอาอีกแล้วพญทูตมื้อนี้รุ่น
โอ้ย เอาอีกแล้ว
ค้อนนะฮะให้เบิ่งในเด้อว่าซั่น
มื้ออื่นก็สิรุ่นพญทูตคือกันเด้อมื้อ
เป็นผู้ใดจะไปถ่าย
สามร้อยกิโลแม่โอ้ยพี่น้อง
เพื่อเราติเตรียมไปเสื้อไผ่เพชรบูรณ์พุ่นละเดือนหน้า
ธันวา
วันที่เท่าไหร่ เพชรบูรณ์ ผมชอบหนาวหนาวไหม
ลืมแล้ว
เดือนหน้าเลยเนาะ
แม่นเดือนหน้าธันวา
เอ่อเหมือน เอฟ ซี จะบอกว่าสองธันวาเปล่า น่าจะประมาณ
นั่นแหละเรา
เพชรบูรณ์
มันก็ชอบอากาศหนาวหนาวนะ
แม่นบ่
ว่าน่ะชอบอากาศหนาวอีกแล้ว
บ่แน่ใจครับ
นะครับ
เขาข้อเนาะ
นะ
ครับแม่นแม่น
มีรีสอร์ทพักฟรี
ครับ
ของอาจารย์นิเชษฐ์ทีม
อ่า
เดี๋ยว
งาน
ประธาน
ครับ
นะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางในจังหน่อยครับ โอ้ทีมงานบ้านเฮาคือสามัคคีแท้ครับหวัดดีครับหวัดดีครับ <laughs> นี่ครับ โอ้พี่น้องบริษัท ทานแล้วครับ ปูสาดนั่งฟังลำพี่น้องสามทุ่ม เป็นทางการครับเพิ่นสิเปิดงานครับ โอ้พี่น้องท่านไลฟ์สดไปสัมภาษณ์แล้ว <laughs> เป็นงานเจ้าภาพบัตรสี่สิบบาทครับ บัตรสี่สิบบาทครับ กว้างขวางพี่น้องสถานที่ สถานโรงเรียน บ้านดุนเหล่า
สาวกาฬสินธุ์ พื้นถิ่นแดนดินนา หนีความเจ็บช้ำจากหนุ่มใจดำคนสา
มาเก็บบรรยากาศก่อนการแสดงให้เบิ้งครับ
เสียใจเสียหลัก
พี่น้อง
เสียหา ทั้งถูกเหยียดหยาม เมื่อหนุ่มเมืองสารคามควงสาวคนงามเข้า มายาม เรื่องอดีตพอพักไหล เริ่มต้นใหม่ ก็ใจเบา บ่าวสารคามลวงเฮา ได้นั่งเหงากินความช้ำเก็บใจคืนลอกำกาลสินธุ์บ้านเกิดเก่า ได้แฟนใหม่แล้วละเจ้า จังหายเศร้าดอกเก่ามอง สารคาม น้องบ่ต้อง สารคาม น้องบ่ต้อง บ่เหลืออยู่ดอกในใจ ละคืนมาแดนผู้ไกล ได้มามาดูแลแล้ว มักเบา
กาฬสินธุ์แล้วอี
ละสิน แล้ว
ปากแตกนะพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ ก่อนการทำการแสดงครับหมอลำเพชรลำเพลินที่บ้าน ดุนเหล่า บัตรสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเฮา มื้อนี้หมอลำ หลายครับมื้อนี้ งานบุญกฐินร่วมกันมื้อนี้ แต่ก็มีแต่งานจ้างนะครับเพิ่นว่า เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินนำเด้อพี่น้องครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินพร้อมด้วยกดติดตามนำครับอ้าวคลิปนี้เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปสวัสดีครับ